สวัสดีครับพี่น้องมาแล้วมาแล้ว <laughs> หลังจากเลิกงานว่าปีปทุมสารคามครับ
แต่นมคนเหลียวมึงเต็มเหลียวตอนนั้นตอนมาดาล่าเราไป
<laughs> โอ้ ก็เลยพากันแวะหากินข้าวกินน้ำสก่อนครับพี่น้อง
มันว่าไงนะคนไปเดียวนิ้ว
<laughs> อยู่หน้าบิ๊กซีสารคาม
ถ้ากินข้าวมาจากกรุงเทพ
กินข้าวกินข้าว
เออ ถุงข้าวมาเอาแล้วบอก เออเดี๋ยวครับพี่น้องลงไปรอบังก่อน นี่ครับพิกัดบ้านดินดำ ขาวห้อยอดต้นเอ็นเต้นอยู่ครับ <laughs> อ๋อลงไปก่อน
ว่า ฮะ
ถ้าแม่ในเพลงยังได้
ต้องแม่
ไปซักไปซัก
เรียนแม่พญาแล้วเนาะ
ไปซักไปซักไปซักชุดกับโป๊กไปได้หน่อย
<laughs> นะเนี่ยอยู่เฮ็ดโอ้มีต้น ต้นบุญ เดี๋ยวครับหาเนี่ยอยู่นะกินก่อน ขากลับขากลับอุดรครับพี่น้อง
บ้านน้องหน่อยก็สบาย
ครับ
เอ้ามาเลย
ไม่ไงแล้วเป็นยังไงไม่ไงอ่ะ
ดีแล้วครับดีขึ้นแล้ว
ดีขึ้นแล้วครับ
อยู่บ้านบ่ไปเดินสายทั้งพวกเจ้าบ่
ไปอยังมือขึ้นกับมาอยู่ครับ
ครับ
เดี๋ยวจะเข้าผู้จัดการให้ได้อล่ะ เอาใจ
<laughs>
โอ้ยเจ้าหุ่นจักเบิดแล้วไม่มีผู้จัดการวิ่งแล้ว
เอา
โอ้ เอฟ ซี เนาะ
แม่ก็เป็นแฟนคลับ
โอ้เดี๋ยวเพิ่งไล่สดเลยป่ะแม่
เออ
ติดต่อเราตลอดอยู่อันติดตามเราตลอดอยู่เราเห็นหยังก็ติดตามเราอยู่ลูกหลานเรามีแต่ผู้ดีๆเนาะ
ครับเออ
ครับ
ครับ
อาจารย์
อันนั้น อยากเอาเนื้ออ่อมเพียน้ำ
ซอยจุ
อืม
เอาเนื้ออย่างซอยจุโห่ ซอยจุหอมเพียว
อืมอ่อมเพีย เพียครับสองรายการเอา
ก่อยวะ
ก็เออเอาก้อย
ก่อย
แค่นี้ก็พอ
เออ
มั้ง
เออพ่อ
ตามภาษางบน้อยเนาะ
ตามภาษาตามภาษา
เอาครับ
เขาของมีบ่
เข้าเฮาเดะสะ
ทั้งหมดบ่ จะได้กินมาล่ะเขาเป็นจ้า
กินได้อยู่ แต่ถ้ากินกินบ่ได้ก็จะค่อยสั่งเอา มาครับพี่น้องได้แล้ว แต่ก่อนผมก็เฮ็ดงานก่อสร้างบิ๊กซีนี่แหละครับเฮ็ดบริษัท
บ่
<laughs>
เฮ็ดแผนกเด้
สโตร์ สิบสิบกว่าปีที่แล้วล่ะมาอยู่นี่ <laughs> ร้านคาราโอเกะแถวนี้ยังบ่เนาะ <laughs> นี่แหละมัน
น้ำยังไงสิ
สิมีโรงหนังนำ
อันเดียวน้ำยัง
หึ เอาโค้กบ่ เป๊ปโอ้มีแต่เป๊ปซี่เอาโค้กก็ได้
ฮะ
โค้ก
แม่
เอาครับพี่น้องหาเครื่องดื่มพร้อม โค้กเย็นๆครับ
อะไร
ขวดเก้าบาทบาทไหนนะ
ดีอะไรบ้าน บ้านผมว่ามี บ้านบ้าน ตอนไหน เห็นคนเต้นคนมวนอยู่ดีใจน้ำบานเนาะอยากให้เป็นจังซี่นะก็อยากให้มันเงียบ
เนาะ
แบบนี้นะ
งาน
ปั่นสามัคคี
มันโควิดจ้ะโควิดจ้ะเนี่ย เป็นรักษาก็ มันเป็นเนี่ยเขาไปรักษาเข้า กินยาสามปีเป็นโรค ตอนนั้นปีสองปีกิน เดี๋ยวมันแห้งมันนี่หรออันนี้เกี่ยวข้องแล้วตอนที่เกี่ยวแห้ง เรา พ่อเหนือเรา
เสียบบุญก่อนเพื่อมัน เพื่อมันอีก
แต่แต่ไม่เห็นทางนี่โอ้ยบอก บอกอ้อยๆไปจังหน่อยนะเดี๋ยวจังหน่อย อือ ไม่นี่ตัวนี้พวกนี้ตัวนี้มันมามากินเนื้อพี่เหรอ อืม มันบอกอ้อยๆเป็นอยู่ บ้านบ้านสีร่มมันเอาอันนั้นเอาของไปห้อยห้อยห้องหนูไว้แล้วมันขึ้น ไปเอามาเขามาขี่ด้วยหามันเอ้ย
เพราะว่าโชคลาภ
สัวเตือพี่เดียวเอาสัวเตือพี่เดียวจานนุ่ม จานนุ่ม
อืม
เอาสัวเตือพี่เดียวตอนนั้น
เพราะว่าอยู่ไกลเติบอยู่เดะเนาะ
ฮะ
อยู่ไกลเติบอยู่เดะ
ไกลเราบ่ขึ้นพ่อจากภาพได้เลย พ่อภาพมากินของก็แซ่บ
มาแล้วมาแล้ว
ครับ
ดูมันมาเอา ไปหน่อย อยากไปนั่งไรจนเรื่อง
โอ้เจอบังกล้อง
ต้องว่าอยู่กับกูคิดต้องบอล
เจอขวดน้ำบังกล้องมิดเลยเมื่อกี้
อืม
เอาครับพี่น้อง โม่บุญไปแล้วครับเมื่อกี้ยี่สิบบาท ตั้งกล้องไว้พอดีขวดน้ำบางเอาบอกเป็นยังครับ ทำดีต้องได้ดี <laughs> ทำบุญต้องได้บุญ อ่านี่ครับ โอ้ โอ้สมกับ เหนื่อยมาหลายมื้อครับพี่น้องก็เลยอยากกินแบบ ให้มีแห้งท้องเจ้าของครับ ไปสู้งานมาหลายมื้อครับ นี โอ้ จุ คือสามคนครับกับโชเฟอร์ แล้วก็มือเบสสองครับ จานกร เอาครับป๋าเอาป๋าซิมก่อน
สุดยอดแล้ว
เชี่ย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 
อืม
โอ้สุดยอดสุดยอด
โอ้ อืม
อืม
โอ้ กระเทียม อืม ยี่สิบหกถึงยี่สิบแปด ยี่สิบหกถึงยี่สิบแปด ก็ปลาป่าทางขอนแก่นครับพี่น้อง
ออมค่ะออม
ออกมาแล้วออกมาแล้ว
เหลือย่างนมจ้ะ
โอ้ออมเพี้ย มาแล้วครับมาแล้ว อืม เหลือ เหลือย่าง อืม อืม โอ้ ลองตับก่อน
ผมว่าอยู่ครับครูนะว่าเห็นคลิปอาจารย์หนุ่มคิดว่าใช่ครูกรไหมนะว่า
อืม
ลูกศิษย์
อืม
น้องมาสอนไอ้จีไปไปเป็นผู้ วันวันที่อะไรที่ผมมา
อืม อืม
โอ้เนาะนี่เนาะว่าเนาะ
อืม ผักขนาด
เขาเอิ้นอิหยังก่อนเนี่ยดินดำ
หืม
อยู่ไสก่อนเนี่ย
อารินลำ
บ้านดินดำ
บ้าน บ้านดินดำติ
ครับ อืม อืม หอมเพี้ย อืม ให้อาจารย์ก่อนชิม
อืมแต่มึงจะนมนี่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 
อืม
นี่นี่บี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 
โอ้ ย่างมาแล้ว
บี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 เบิ้งเบิ้งเบิ้ง
บีบอกโอ้แนว
เบิ้ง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 
แนวผมด้วยนี่
อืม
อืมฮึ
ผมจวดอำลำ
เอา
อืม อืม
อืมเดี๋ยวพาพี่น้องส่องก่อน อือหือโอ้ย่างนม
อย่างนมอย่างนมอย่างนมครับอย่างนมอย่างนมอย่างนม นี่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 ยิ้มยิ้มยิ้มโอ้มามึง
โอ้ โอ้ผู้ถ่ายกินก่อนยะบ่ท่าน ยะบ่ท่านของแซ่บ อือหือจิ้มตัวใดจิ้มตัวนี้บ่
แต่มันตะกี้ก็โอ้ งานแต่มันตะกี้มาเลาะอยู่นี่แหละพ่อ พากันไพ่ของเขาหน่อยมาโหลดตะกี้ เรียนเรียนเรียนอยู่มหาลัย กับหมู่น่ะมันตายแล้วจะตนที่หยัง
อือหือ
อืม
ไอ้กองของมาเลยเด้
ไว้ของเขามาเลย มันฮ้อน
แต่ผมไปเฮ็ดงานก่อสร้างอยู่ฝั่งนี้ แล้วก็ข้ามมากินอยู่ฝั่งนี้แหละครับ อืมอยู่ฝั่งพ้นอยู่ฝั่งบิ๊กซี สิบปีที่แล้วสิบกว่าปีแล้ว อืม ไม่ได้กิน อันมาเป็นสิบกว่าปีแล้ว
ชัยภูมิบ่ค่อยมีเดะร้าน ร้านจั่งซี้ มีแบบเป็นร้านเป็น
<laughs> อืมครับ อืมย้อนแสงทางนี้
น้ำก็แซ่บบัดนี้
โอ้เฮาขาดแนวแก้ข้าวด้วยแหละ
กินข้าวแซ่บ ฮะ
ขาดแนวแก้ข้าว
แนวขาวๆอ่ะ
แก้ข้าว
แบบนี้ป่ะ
หืมขาดเครื่องดื่ม
บ่ ขาหน่อยนี่ขาหน่อย
อืม
นี่บาดข้อจวนเนาะขาหน่อย อืมให้เจ้าให้มันครบเสร็จไหมกว่า
อืม
เนี่ย
อืม
ให้เนื้อมาแบบครบเสร็จเลยจุคือมีตรงมีตับมีหยังเลยนะ
อืม
โอ้คันเทียหน้า สามสิบกีบอืม
อืม หามุมก่อนเป็นมืดๆ ขออนุญาตอันกินข้าวก่อนด้วยครับเดี๋ยวสิบ่ทัน <laughs> มีแต่แนวแซ่บๆครับ เรียบร้อยแล้วครับพี่น้องอิ่มท้องแล้ว
เออโอ้ยจะมาย่างอย่างเดียวมึงเนี่ยมึงเนี่ย
โอ้
แซ่บครับ
แซ่บแซ่บขม
เออ
แซ่บ
ขมตายบ่เอาเรื่องขมของแท้นี่
นี่แนวผมมากผมนี่โอ้สุดยอดเลย ที่มันบอกเลขนี่จันนุ่ม
ว่า
สี่แปดศูนย์ศูนย์นี่เอาซื้อแม่ ไม่ต้องใจป่ะจันนุ่ม ไม่ต้องใจป่ะ
กำลังเช็คบิลครับ
ไม่ต้องใจป่ะ
กำลังเช็คบิลครับ
อืม
<laughs>
เท่าไหร่
สองร้อยเก้าสิบ
ไม่ก็คือ
สองร้อยเก้าสิบ
อ๋อครับสองร้อยเก้าสิบเอาฝากถือโทรศัพท์แหน่
อ๋อ
จกเงินก่อน เงินบ่หลายแล้วครับเงินเฮ็ดงานมา นะครับพอได้อยู่ได้กิน
บ่
มีสิบบาทบ่
โอ้ดีเนาะโอ้ดีเนาะเบิ่งเนี่ยเบิ่งเนี่ยเอาโอ้ดีอีหลีว่ะ
ก็บ่ได้บ่ได้ทิปบ่ได้หยังคือนักร้องนี่เนาะนักดนตรี
โอ้ดีอีหลีเด้อนี่เบิ่งเนี่ยคนหยังมาเว้าดีแท้เอา โอ้ย
ได้เงินค่าแรงแหละบ่ได้ทิปคือเขาเด้
ผู้ใดผู้ใดผู้ใดนี่ได้เป็นผัวนี่บ่ธรรมดาเด้เนี่ยคนผู้นี้อีหลีเด้แม่มีลูกสาวบ่
ว้า
นี่เด้อฝากไปพิจารณาจากคนนี่เด้อนี่เว้าดีดีเบิ่งเนี่ยนี่
เออ
พอได้อยู่ได้กินมานะ
โอ้ย
คนสกลนคร
ไหน
นี่แม่น
บอก
เว้าดีดี
ฝากร้านได้เลยครับชื่อร้านชื่อหยังครับ
โอ
ฝาก้ร้านกอบกิบในอยเด้อจ้า
นี่เด้อนี่เด้อนี่เด้อ ครับ
กอบกิบ
อยู่
เอฟ ซี ของ ของเสียงอีสาน
ร้านของ
เอฟซีเสียงอีสานครับผม
ครับ
จ้า
ซีเวนก
ร้านร้านนี่อยู่หน้าอยู่ตรงข้ามบิ๊กซีเลยครับตรงข้ามบิ๊กซี
ร้านร้าน ค่ะ ร้านกอบกิบจ้า
อืม
ครับ
กิบ
กับข้าวแซ่บแซ่บ
ผู้ใดแวะผ่านมาทางทางพี่ก็มามามาจิ้มมากินนะครับโอ้ผมตายเบ้าเหลืองในแซ่บอีหลี
<laughs>
สั่งได้สั่งได้
แซ่บแซ่บครับ
แซ่บบ่ค่ะน้ำพริก
แซ่บครับ
แซ่บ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 
แล้วก็อาหารบ่แพงครับ
ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะ
ครับผม พ่อกิน
ไปเดินทาง
พุ่นน่ะโอ้ยพุ่นน่ะซีนหอยส่วนไปเดินทางครับ
เดินทางปลอดภัยด้วยจ้
คร
ครับแม่สวัสดีคั
าขอบคุณค่ะ
บ
รับสวัสดีครับแม่สวัสดีครับ
ค่ะ
ครับ
ครับผม
ไปห้องกัน
เอาครับพี่น้องเดินทางต่อ อุดร go to อุดรกลับบ้านพักก่อนครับ แล้วก็สิได้ทัวร์คอนเสิร์ตทางชลบุรีครับ
มื้อใดบอกมื้อเพิ่นแหน่
ฮะเท่าใด
มื้อใด
วันที่เท่าใดสิบกว่าๆนี่ล่ะ
สิบเอ็ดสิบเอ็ดสิบเอ็ด
สิบเอ็ดสิบสองสิบสาม
เออ
ทางโซนพุ่นล่ะ ทางโซนระยองชลบุรีทางพุ่นล่ะครับพี่น้อง
ก็อีที่ทางพุ่นติดตามเด้อ
ครับเออ
เออมาให้กำลังใจกันผู้ใดมี มีลาบมีก้อยก็มา
อืมมีหม้อง
ฝากมาตอนนั่นตัว
มีหม้องอยู่หม้องเซาก็มารับเนาะ
แม่นมารับมารับมารับ
รับไปพอได้อาบน้ำเนาะ
แม่นแม่นแม่นแต่ว่ามีอยู่มีอยู่ดอก
อา
มีอยู่ดอกมีอยู่คิดว่ามีอยู่ดอก ชลบุรี